TERRA สองจุดศูนย์ นะครับ ตามคาดเลยคือว่าน่าจะเกิดขึ้น ผมต้องพูดอย่างนี้นะ แต่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิวมูลนะครับ วันนี้เรามาติดตามชมใน TERRA สองจุดศูนย์ ด้วยกันนะครับ วันนี้มีสองข่าวในการ confirm ว่า TERRA สองจุดศูนย์ เนี่ยจะไม่มีการนำมาใช้เร็วนะครับ ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องของ Coinbase Cloud Service ข่าวที่สองคือกฎหมายของเกาหลีใต้นะครับ ที่ควบคุมเขาเรียกว่าสภาพคล่องการโอนเงิน transaction ต่างๆของ Luna Foundation Card อ่ะ เราว่ากันทีละข่าวก่อนนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง โอเค ข่าวแรกนะครับคืออ่า Coinbase Cloud Service นะครับ เนื่องจากว่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ย ถ้าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ มันต้องใช้กำลังของพนักงาน ใช้แรงนะครับ ใช้เงิน เรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวจะไปประเด็นที่สองนะครับ แต่ใช้งานใช้แรงใช้เงินนะครับ ใช้ต้นทุนที่สูง ใช้องค์ความรู้ที่สูง งั้นตอนนี้พนักงานของ TERRA นะครับ องค์กร TERRA ทั้งหมดนะ ไปอยู่กับ Binance แล้ว เนี่ยคือประเด็นแรกนะครับ ที่ตอนนี้ทางทีมงานของ TERRA ไม่มีพนักงานเก่งๆพอแล้วนะครับ ที่จะสามารถเข้ามาช่วยให้ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยเกิดขึ้นได้เร็ว รวมถึง Coinbase Cloud Service นะครับ คือว่า TERRA สองจุดศูนย์ เนี่ยเขาก็ได้อ่าวานนะครับ จ้างวานคือใช้กำลังเงินที่มีอยู่เนี่ย เพื่อไปจ้าง Coinbase Cloud Service นะครับ แต่ Coinbase Cloud Service ก็ได้ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า เฮ้ย เขาจะไม่เข้ามายุ่งเรื่องนี้นะครับ เขาจะยกเลิกโปรเจกต์นี้ไป ฉะนั้นโปรเจกต์นี้ต้องปูเสื่อ เราก็พับเสื่อกลับบ้านไป ฉะนั้นเรามีเรื่องของ Binance เรื่องของ Coinbase แล้วเราเริ่มมั่นใจนะครับว่า TERRA เนี่ยตอนนี้ไม่มีกำลังพนักงานนะครับ เราก็ต้องไปพึ่งบริษัทอื่นด้วยนะครับ ในการทำ TERRA สองจุดศูนย์ เพราะไม่มีพนักงานไม่มีกำลังงานแล้วนะครับ ไม่มีบุคคลหรือบุคลากรที่เก่งแล้ว เนื่องจากเงินนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงของบริษัท อย่างที่สองนะครับ คือเรื่องของ Terra สองจุดศูนย์ เนี่ย ตอนนี้โดนเรื่องของการตรวจสอบบัญชีนะครับ ของ อ่า ทางสำนักงานตำรวจเกาหลีใต้นะครับ ที่เป็นโซนที่ให้เขาดูแลนะครับ ก็มีการอายัดทรัพย์ ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย ผมว่าไอ้เรื่องของการโอน transaction น่ะ เข้าประเทศออกนอกประเทศที่เกาหลีใต้ลำบากนะครับ เขาดูตรงนี้มากกว่านะว่าทิศทางของการเงินเนี่ยมันไปยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้มันก็มีการตรวจสอบนะครับ มีการอายัดทรัพย์ อายัดทรัพย์เข้ามานะครับ แล้วก็มีการควบคุม ฉะนั้น Luna สองจุดศูนย์ เนี่ย เกิดช้าแน่นอนนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เกิดนะนะครับ ฉะนั้น Luna Foundation Guard เนี่ยจะใช้นะครับคริปโตนะครับ จะใช้เงินต่างๆเนี่ยในการโอนทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับ เป็นไปได้ยากมากๆ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับส่งผลทำให้ Luna สองจุดศูนย์ จะเกิดช้า และเราได้นำเสนอเรื่องของ Burn Portal นะครับ เพราะว่า Burn Portal เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับว่าเอ้ย ถ้า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยมาช้านะครับ อาจจะเกิดแบบ Burn Portal แบบชิบะก็ได้ โดยชิบะนะ ได้ทำเรื่องนะครับ Burn Portal คือเผาชิบะ ใครมี อ่าเหรียญอยู่ในกระเป๋านะครับ แล้วอยากเผา เขาจะทำการแลกเหรียญหรือแถมเหรียญมาให้เป็น Real Chi Version จริงๆเขาจะใช้ตั๋วนะครับ ที่เป็นเหรียญกลางก่อน เหรียญสำหรับการเผา ฉะนั้นผมเชื่อว่า Luna สองจุดศูนย์ นะครับ น่าจะทำแบบเดียวกันคือมีการแจกให้กับคนที่ต้องการทำการเผาเหรียญนะครับ เพื่อให้ได้ Luna สองจุดศูนย์ มาครอง อย่าเพิ่งแถมฟรีนะครับ ถ้าเกิดคุณแถมฟรีเนี่ยคุณเสียเปล่าเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณมี AirDrop นะครับ Luna สองจุดศูนย์ ให้เนี่ย ในเงื่อนไขแบบ Burn Portal เนี่ย จะทำให้เหรียญเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เนื่องจากเหรียญมันมีการเผาแล้วนะครับ ตอนนี้ Do Kwon ก็พยายามนะครับ ที่จะ ที่จะบิวนะครับ ก็คงร่วมกับ ซี ซี ก่อนด้วยนะครับ ที่จะบิวไอ้เรื่องของ ของการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของการปั่นราคาของเหรียญมีมเนี่ย ให้เหรียญเนี่ยมันกลับมานั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลนะครับ คร่าวๆเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ที่น่าสนใจคือว่ามันมีข้อมูลเพิ่มมานะครับ ว่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดเร็วจริงๆ เรามีเรื่องของ Coinbase แล้ว เรื่องของ Binance แล้วนะครับ แต่แถมมาเรื่องของเกาหลีใต้นะครับ คือการควบคุมการเงินน่ะที่ทำให้ Luna Foundation Guard ไม่สามารถระดมทุน ไม่สามารถจะโอนเงินออกนะครับ นอกประเทศเข้าในประเทศเกาหลีใต้ได้ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับทำให้ Luna สองจุดศูนย์ เกิดช้าอย่างแน่นอน โอเค เนื้อหามีประมาณนี้นะครับ แล้วใครที่จะรับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ เรามีกลุ่ม Luna ด้วย เอาแหละนะครับ เรามีหนึ่งสปอนเซอร์ของบริษัท MyStar นะครับ ใครอยากได้ค่าคอมมิชชั่นโฆษณา คุณต้องมีหน้าร้าน คุณต้องมีทีวีอยู่หน้าร้าน แล้วเอาไฟล์วิดีโอเข้าไปจำนะครับ แล้วคุณก็จะได้ข้อมูลมานะครับ เอาละแล้วคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตามนั้นมาด้วย สำหรับวันนี้นะครับ เราก็เน้นย้ำนะครับ ว่าใครอยากจะลงทุนก็ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวผมพาเข้าไปในกลุ่มให้ เอาแหละนะครับ สำหรับวันนี้ผมหวังว่า Cryptocurrency Community นะครับ คุณต้องศึกษาข้อมูลทุกอย่างนะ ก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ โอเค สำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอ